เข้ามาเอาถั่วแล้วนี่แล้ว ตัวนี้สีเทาพี่น้อง กระฮอกเทาอันนี้ อันนี้ เป็นตาคุ้นขนาดนี้ สายตาเฮ็ดปอเลาะอยู่ <laughs> เป็นกระรอกแม่บ่นี่ คืองามแท้ เบิ่งเพิ่นสิเข้ามาหาบ่ มานี่ เป็นตาเชื่องอยู่เด้พี่น้อง คันปล่อยๆ เข้ามานี่ อันนี้ หน้าตาเฮ็ดไปลอยอยู่ เพราะปานสาวส่ำน้อยแท้ ผมจะเอาถั่วล่อเข้ามา ถั่วดินแห้งพี่น้อง มันมักกิน มาเล่นนำเท่าใด ซื้อถั่วดินมาเทื่อละถุงใหญ่ ถุงละ 10 ดอล เสียงกินบักถั่วพอปานกัน เป็นตาแซ่บตานัวแฮงพี่น้อง เอ้า อุ๊ย ม่วนผมก็ไล่กัดกันอยู่ สีดำมันจะดื้อจักหน่อยพี่น้อง จะแตกต่างจากสีเทา สีเทามันจะมีความน่ารัก มีเสน่ห์อยู่ในตัว เบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตาแพงดีพี่น้อง หน้าตาเฮ็ดปอเอาะอยู่ ปานสาวส่ำน้อย ปานสาวขึ้นใหม่ สงสัยเป็นตัวแม่พี่น้อง เอ้า มาเข้ามาเอา งามดี งามดี มีเสน่ห์ในตัวครับ